ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอโอกาสพระเถระในการกล่าวธรรมกล่าววินัยนะครับ เจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน วันนี้วันอะไรแล้วโยมจูงใจ วันที่สิบนะ วันศุกร์ วันศุกร์ใช่ไหม วันศุกร์ที่สิบพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับวันแรมสิบสองค่ำเดือนสิบเอ็ด ก็ใกล้ สิ้นฤดูฝนนะ ตอนนี้ก็เป็นช่วง หนึ่งเดือนท้ายฤดูฝน พระภิกษุสามเณรญาติโยมก็มีโอกาส เจริญกุศล ในวันพิเศษ ในช่วงหนึ่งเดือนท้ายฤดูฝน คำว่าวันพิเศษคือเป็น ช่วงระยะเวลาที่พระองค์ประทานอนุญาต ให้ทายกทายิกาไม่ว่าจะเป็น มนุษย์เทวดาหรือสหธรรมิก ได้มีโอกาสถวายทานที่เรียกว่า บุญกฐิน การถวายทานโดยนำผ้าไปทอดถวายตามวัดต่างๆโดยการถวายเป็นผ้ากฐินเพื่อประโยชน์แก่การกรานกฐินของภิกษุอยู่ในอาวาสนั้น ก็เป็นบุญที่จะทำให้เราก็ได้รับอานิสงส์ของการถวายทานด้วย พระภิกษุก็จะมีโอกาสได้รับอานิสงส์ของการกรานกฐินด้วย การศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัยเกี่ยวกับเรื่องของ การเจริญกุศล โดยอิงกับวินัยของพระก็มีส่วนสำคัญ พระ จะรักษาธรรมวินัยได้ ส่วนหนึ่งก็มีโยมนั่นแหละเป็นเหตุเป็นปัจจัยทำให้พระได้ศึกษา ได้ประพฤติปฏิบัติตามธรรมวินัยได้สะดวก ในสมัยที่พระองค์เสด็จจาริก ไปที่กบิลพัส เมื่อพระนางมหาประชาบดีโคตมีเนี่ย ได้ทราบ ว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าจะเสด็จกรุงกบิลพัสนะก็ปรารภในการที่จะทำผ้าจีวรถวายพระผู้มีพระภาค ในคราวที่พระนาง ทำผ้าจีวรเสร็จสรรพเรียบร้อยนำไปถวายพระองค์ พระองค์ก็ ให้นางถวายแก่สงฆ์ การที่พระองค์แนะนำให้ถวายแก่สงฆ์ก็เพื่อที่จะให้สงฆ์ เป็นที่สักการะยำเกรงของบรรดาทายกทายิกานะเป็นที่เคารพ เป็นที่ยำเกรงของทายกทายิกา เมื่อทายกทายิกาเกิดความยำเกรงในสงฆ์ และนำปัจจัยไทยธรรมไปถวายแก่พระเจ้าพระสงฆ์ พระเจ้าพระสงฆ์ไม่ลำบากด้วยปัจจัยไทยธรรมที่สมควรนั้น ก็สามารถจะยังอัตภาพให้เป็นไปได้ สามารถที่จะศึกษาพระธรรมวินัยของพระองค์ประพฤติปฏิบัติตามธรรมวินัยของพระองค์ รักษาพระศาสนาจนครบอายุกาล ห้าพัน ปีได้ ฉะนั้นการที่ ญาติโยมทั้งหลาย ได้มีโอกาสถวายทานก็เป็นส่วนหนึ่งเอาเสียงอะไรโยม เสียงดัง เสียงดังแทรกเวลาแสดงธรรม งั้นเวลาที่ เราได้มีโอกาสมา ถวายทานนะในแต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ยก็ชื่อว่า ได้อนุเคราะห์พระภิกษุ และพระภิกษุโยมเวลาที่ได้ปัจจัยไทยธรรมมาปัจจัยที่สมควรมีอะไรบ้าง มีจีวร อาหารบิณฑบาตเสนาสนะยารักษาโรคอันนี้คือปัจจัยที่สมควร และโยมที่เวลาที่โยมนำจีวรมาถวายให้กับพระโยม พระก็จะต้องมีการทำจีวรให้มันถูกต้องตามพระธรรมวินัย นำมาซักกะตัดเนาเย็บย้อมให้มัน เป็นแบบเป็นรูปทรงตามที่พระองค์ประทานอนุญาต และที่สำคัญเวลานุ่งห่มโยม จะต้องรู้วิธีการนุ่งห่มด้วยนะอย่างโยมนุ่งซิ่นนุ่งกางเกงใส่เสื้อผ้าอาภรณ์ นุ่งแบบไหนก็ได้ไม่มีใครไปปรับนะนอกจากว่าเข้าไปผิดสถานที่อาจจะถูกตำหนิถูกว่ากล่าว นะบางคน ก็นุ่งผ้า เหมาะกับ สถานที่ เหมาะกับกาลเวลาก็ได้รับการยกย่อง ชมเชย บางคนก็แต่งตัวก็ไม่เหมาะกับสถานที่ไม่เหมาะกับกาลเวลาก็ถูกตำหนิ แต่ว่าไม่มีการปรับโทษ ที่จะทำให้ได้รับ เหตุหรือว่ากั้น การเจริญกุศลแต่อย่างไร แต่สำหรับพระภิกษุโยมการนุ่งห่มเนี่ยสำคัญ บางคนบางท่านเข้าใจว่า พระภิกษุสอนเกี่ยวกับเรื่องของการนุ่งห่มนะมีพระ รูปหนึ่งนะฮะ ชื่อว่าอาจารย์ศีลานันท์ อาจารย์ศีลานันท์ศีลานันทะเนี่ย ได้มีการสอนวิธีการนุ่งห่มผ้า นะนุ่ง นุ่งสบงยังไงห่มจีวรยังไง ให้เป็นปริมณฑล ปรากฏว่าผู้ที่เห็นคลิปการนำเสนอการสอนนั้น บางคนบอกถ้าบอกว่าไร้สาระ เออ โยมคิดว่ามันเป็นยังไง พระกำลังสอนนะ สอนให้พระเณรห่มผ้าเป็นปริมณฑล นุ่งยังไงห่มยังไงให้เป็นปริมณฑล แต่ผู้ที่มาเห็นคลิปน่ะแทนที่จะชื่นชมยินดี กลับตำหนิว่าไร้สาระ แล้วเรื่องการนุ่งห่มน่ะเป็นเป็นเรื่องไร้สาระหรือไม่อย่างไร จริงๆแล้วน่ะเป็นเรื่องที่พระองค์ให้ความสำคัญนะ พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ให้ความสำคัญกับการนุ่งห่มผ้าจีวร นุ่งสบงทรงจีวรของพระภิกษุสามเณร เห็นเป็นเรื่องที่มีสาระ แต่บุคคลผู้เป็นสาวกของพระองค์ณปัจจุบัน เห็นคลิปการเผยแผ่ การนุ่งห่ม ผ้าไม่ว่าจะเป็นสบงจีวรสังฆาติ เป็นการสอนให้นุ่งเป็นปริมณฑลกลับตำหนิว่าไร้สาระ สิ่งที่พระองค์เห็นว่าเป็นสาระ สาวกของพระองค์ณปัจจุบันบางรูปบางท่าน ทั้งที่เป็นบรรพชิต ทั้งที่เป็นคฤหัสถ์กลับตำหนิว่าไร้สาระ ก็เลยนึกถึง คำที่พระองค์ได้ตรัสไว้ พระดำรัสที่พระองค์ตรัสไว้ว่าบุคคลผู้มีปกติ รู้ในสิ่งที่ไม่ใช่สาระว่าเป็นสาระ เห็นในสิ่งที่เป็นสาระว่าไม่เป็นสาระ เขามีความดำริผิดเป็นโคจร ย่อมไม่ประสบสิ่งที่เป็นสาระ คือใครก็ตามเห็นว่า สิ่งเนี้ย มันไม่เป็นสาระ ทั้งๆที่มันเป็นสาระนะ พระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยให้พระภิกษุสามเณรเนี่ยต้องเรียน เรียนข้อวัดปฏิบัติในการนุ่งห่ม และจะต้องมีความเอื้อเฟื้อในการนุ่งห่มผ้าจีวร หากไม่มีการเอื้อเฟื้อ รูปใดไม่เอื้อเฟื้อเนี่ย ถ้าเป็นพระภิกษุก็ต้องอาบัติทุกกฎโยม พระองค์จะปรับอาบัติทุกกฎแก่ภิกษุรูปนั้น ถ้าเป็นสามเณรก็ควรแก่ทัณฑกรรม ไม่สนใจใยดีนะ นุ่งห่มผ้า เอาผ้ามาพาดพาดพาด ย้อยหน้าย้อยหลังแบบนี้นะ แบบเหมือนที่โยม นุ่งผ้าแบบ โจงกระเบนนะ แบบ เหมือนนุ่งเหมือน ผ้าอาบน้ำแบบ คนที่นุ่งผ้าขาวม้าแบบนั้นน่ะไม่ได้ ต้องนุ่งให้มี การนุ่งที่เรียบร้อยเป็นปริมณฑล นั้นผู้ที่มีปกติรู้ในสิ่งที่ไม่เป็นสาระว่าเป็นสาระ และเห็นสิ่งที่ไม่เป็นสาระว่าเป็นสาระ เขาจะมีความดำริผิดเป็นโคจร ใจของเขาเนี่ยจะนึกในทางที่ผิด เขาย่อมไม่ประสบสิ่งที่เป็นสาระ เพราะว่าปฏิเสธคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์เห็นว่าการนุ่งห่มที่ไม่เรียบร้อยเนี่ยญาติโยมเขาตำหนิ ในสมัยพุทธกาลโยมมีพระภิกษุเดินทางจาริกไปที่นั่นที่นี่ และพระภิกษุก็จะมีการนุ่งห่มนี่แหละ มีการนุ่งห่มผ้าในคราวที่เข้าไปในบ้าน มีบางรูปบางท่านเวลานุ่งห่มแล้วนุ่งสบงก็ย้อยหน้าย้อยหลังห่มจีวรก็ย้อยหน้าย้อยหลัง ชาวบ้านก็เลยตำหนิติเตียน เวลาที่เขาตำหนินะ สมมติว่าถ้าอาตมาทำผิดเขาไม่ได้ตำหนิไม่ได้ตำหนิรูปเดียวนี่ ตำหนิหมดเลยสมณะเชื้อสายสักยบุตรเหมาหมดเลยโยมนะเหมาทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นรูปไหนก็ตามแค่ผู้ที่ทำผิดรูปเดียวถูกตำหนิทั้งหมด มีพระภิกษุกลุ่มหนึ่งนะนุ่งผ้าไม่เรียบร้อย ชาวบ้านเห็นเข้าก็เลยตำหนิ ตำหนิบอกว่าทำไมนุ่งเหมือนชาวบ้านแบบเนี้ย ทำไมไม่นุ่งเหมือนคฤหัสถ์ไอ้ทำไมนุ่งเหมือนคฤหัสถ์ญาติโยมทำไมไม่นุ่งเหมือนพระ เรื่องนั้นก็ทราบถึงพระผู้มีพระภาค พระองค์ก็ตรัสเรียกให้ประชุมสงฆ์และก็สอบถามข้อเท็จจริงอันนี้เป็นวิธีการ ที่จะทำให้ศาสนาของพระองค์เนี่ย เป็นไปได้ พอชาวบ้านตำหนิแล้วเรื่องนี้ไม่ดีแล้ว แทนที่จะตำหนิพระทันทีทันใดนะโยมนะเรียกประชุมสงฆ์ เรียกประชุมสงฆ์มาถามว่าพระพุทธเจ้าทรงทราบไหมว่าใครทำอะไรผิดถูกอย่างไรทรงทราบแต่พระองค์ก็ตรัสมาแล้วก็เรียกสอบถามข้อเท็จจริงว่าเธอนุ่งผ้าแบบนี้จริงไหม พระภิกษุรูปนั้นก็ทูลรับตามความเป็นจริง พระองค์ก็เลย ตรัสตำหนิโทษของการ นุ่งผ้าไม่เรียบร้อยนะเรียกถึงขั้นโมฆะบุรุษเลยนะโยมนะ และพระองค์ก็ บอกวิธีว่าต้องนุ่งยังไงนะ ในสมัยพุทธกาลท่านใช้คำว่านุ่งเป็นปริมณฑล นุ่งเป็นปริมณฑลนุ่งยังไงล่ะ โยมเคยใส่เสื้อเป็นปริมณฑลนุ่งผ้าถุงเป็นปริมณฑลไหมโยมเกตมันอีท่าไหนเนาะปริมณฑล เออมันไม่มีปริมณฑลหรอกของโยมนะบางทีก็เบ้าหน้าเบ้าหลังผ่าข้างผ่าโน่นผ่านั่นผ่านี่ตามเดี๋ยวว่าแฟชั่นมันไปถึงไหน สมัยก่อนเป็นไงโยมคอกระเช้าเดี๋ยวนี้ใครมาใส่คอกระเช้าไม่แน่นะอาจจะเป็นแฟชั่นก็ได้เออสมัยก่อนนะ สมัยก่อน รุ่นโบราณโบราณเขาไม่มีผ้าเหมือนยุคสมัยนี้ เขาก็จะนุ่งผ้าเป็นชิ้นๆนะ ผ้าถุง ถ้าโยมนุ่งเนี่ยประมาณถึงเกือบข้อเท้านะแล้วแต่เขตนะ คนไทยก็จะนุ่งกรอมข้อเท้าถ้าคนลาวจะประมาณครึ่งแข้งนะแล้วแต่แล้วแต่ว่า คนบ้านไหนเมืองไหนเขานุ่งยังไงมันเป็นความสวยงามเป็นความพอดีของวัฒนธรรมประเพณี แต่ในทางพระศาสนาโยมพระจะนุ่งแบบโยมไม่ได้แล้วถ้านุ่งแบบนั้นถูกตำหนินะพระองค์ก็จะ ให้มีข้อวัดแล้วก็ประทานข้อวัดการนุ่งห่มถ้าเป็นสบงโยม ต้องนุ่งปิดสะดือนะ เออโชว์สะดือไม่ได้เอออย่างโยมโชว์สะดือก็ไม่น่าเกลียดหรอกเพราะว่ามันเป็นแฟชั่นของโยมแต่ถ้ามาวัดนี่แหมดูไม่ดีเท่าไหร่นะโชว์ที่ไหนก็ได้อย่าเข้าวัดนะโชว์สะดือใส่เสื้อแขนกุดแขนสั้นอะไรที่ดูไม่เรียบร้อย ให้มันเหมาะกับสถานที่ถ้าเข้าวัดเนี่ยก็ควรจะแต่งตัวให้เรียบร้อย พระเนี่ยต้องนุ่งปิดสะดือและสบงต้องนุ่งปิดสะดือ และสบงจะต้องมาอยู่แค่ครึ่งแข้งโยมอยู่แค่ครึ่งแข้งต่ำจากหัวเข่ามาประมาณครึ่งแข้งประมาณแปดนิ้วประมาณนั้น นะ และจีวรนุ่งยังไงห่มยังไงจีวรเนี่ยก็มาห่มถ้าอยู่ในวัดก็เฉียงบ่า และชายจีวรโยมนะสมมุติว่าถ้าหากว่า นุ่งสบงครึ่งแข้ง จีวร จะนุ่งเหนือสบงมาประมาณ สี่นิ้วนะประมาณสี่นิ้ว เวลาที่พระท่านจะนุ่งพระก็จะ วัดโยมประมาณสี่นิ้วนะ โยมจะเห็นว่าชายจีวรของพระภิกษุจะอยู่เหนือกว่าชายสบงเนี่ย โดยมากแล้วจะเห็นว่า ชายจีวรกับชายสบงจะเท่ากัน แต่วิธีการนุ่งท่านแนะนำ การนุ่งสบงในครึ่งแข้ง จีวร ก็เหนือกว่าสบงประมาณสี่นิ้วใช้นิ้วทาบไป แต่ก็ไม่ต้องถึงกับว่าไปไหนมาไหนน่ะมีสายวัดติดเอวไปด้วยติดย่ามไปด้วย อ่ะพระคุณเจ้าอะไรขนั่น สายวัดโยมเอามาทำไมวัดขอบสบงกับขอบจีวรไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะประมาณเอาประมาณเอาว่าประมาณนี้แหละนะสี่นิ้ว อันนี้ท่านมีอธิบายไว้ในฎีกา นะ ฉะนั้นเวลาที่มีการนุ่งห่ม พระท่านก็สอนการนุ่งห่มโยมพอสอนการนุ่งห่มแล้ว ผู้ที่ไม่เข้าใจก็ตำหนิว่าไร้สาระ ทั้งๆที่การนุ่งห่มแต่ละครั้งแต่ละครั้งพระต้องเอื้อเฟื้อ คำว่าเอื้อเฟื้อก็คือต้องตั้งใจนุ่งให้เรียบร้อย ถ้าตั้งใจไม่เอื้อเฟื้อนะมีโทษแล้ว เป็นอาบัติทุกกฎโยม เกิดเอาผ้าจีวรมาพาดพาดนู่นนั่นนี่ มีพระมาเตือนท่าน ท่านนุ่งไม่เรียบร้อยนะนุ่งให้เรียบร้อยนะพระองค์ตรัสแสดงการนุ่งเป็นปริมณฑลไว้ เกิดไม่สนใจไม่เอื้อเฟื้อ คือไม่ฟังอ่ะสอนแล้วก็ไม่ฟังอย่างนี้โยมมีอาบัติแล้ว อาบัตินั้นน่ะถ้าหากว่าจงใจล่วงละเมิดแม้เป็นอาบัติทุกกฎโยม จะไปเจริญ กุศลยังไงก็แล้วแต่โยมเจริญสมาธิเจริญวิปัสสนาหมดสิทธิ์ ที่จะได้ฌานได้สมาบัติหมดสิทธิ์ที่จะเจริญวิปัสสนาได้ เพราะการจงใจต้องอาบัติแม้เพียงเล็กน้อย ภาษาพระเรียกว่าเป็นอันตรายโยมอานาวีติกมันตราย อันตรายที่เกิดจากการก้าวล่วงพระอาณาของพระผู้มีพระภาค กั้นสวรรค์กั้นนิพพาน คำว่ากั้นสวรรค์ก็คือบุญใดๆก็ตามที่ทำมาเนี่ยไม่สามารถส่งผลได้ เพราะมี อาบัติตัวที่ตนเองตั้งใจต้องเนี่ยกั้นไว้ นะ กั้นมรรคผลก็คือกั้นการบรรลุมรรคผลนิพพานจะเจริญวิปัสสนาอย่างไรก็ตามจะไปเข้าคอร์สเจริญวิปัสสนาอย่างไรก็ตามไม่มีทางที่จะเจริญวิปัสสนาบรรลุมรรคผลได้ จะเข้าคอร์สเจริญสมถะอย่างไรก็ตามไม่สามารถที่จะเจริญสมถะให้บรรลุ ฌานได้ ตนเองจะต้องไปเอื้อเฟื้อก่อนนะหมายความว่าต้องนุ่งให้เรียบร้อยและอาบัติที่ต้องไปแล้วต้องไปทำคืนไปแสดงอาบัติกับพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งอย่างนี้แหละชื่อว่าถึงจะไม่มีโทษ นี้เวลาการนุ่งห่มณปัจจุบันกับในอดีตโยม การนุ่งห่มในอดีตเรียกว่าปริมณฑล นะมีนุ่งห่มจีวรกับนุ่งสบงกับห่มจีวรพอห่มจีวรเนี่ยไปข้างนอกห่มยังไงปิดหลุมคอเนี่ยปิดหลุมคอ ปิดแขน แล้วก็ มีการเขาจะมีลูกดุมโยมเนี่ยมีลูกดุม กัดลูกดุมด้วยไม่ให้ผ้าเวิกถ้าหากว่ารูปใดไม่เอื้อเฟื้อโยมไม่ยอมกัดลูกดุมไปนะเข้าไปในบ้าน ต้องอาบัติอีกแล้ว มีอาบัติอาบัติทุกกฎไม่เอื้อเฟื้อกั้นมรรคผลนิพพานกั้นสวรรค์อีกแล้วเป็นไงโยมเกต ทำไมกั้นอะไรเยอะแยะมากมายเนาะเอองั้นเวลาที่เห็นพระท่านทำอะไรก็แล้วแต่โยมท่านพยายามที่จะทำให้ถูกนะ ถ้าเกิดผิดพลาดขึ้นมานะโยมอย่าเพิ่งซ้ำเติมนะเออพลาดขึ้นมาปั๊บเอาลุยเลยแล้วหาเวลาด่าพระมานานแล้วเออ ยังไม่เห็นพลาดสักทีเลยเอาพอพลาดปั๊บยำเละเลยอย่างเงี้ยอย่างนี้ไม่ใช่นะไม่ใช่ตำหนิได้ เพราะว่าในสมัย พุทธกาลนะมีการเพ่งโทษโพลธนาติเตียน แต่เขาจบนะ พอพระท่านถูกเพ่งโทษโพลธนาติเตียนแล้วนะพระท่านก็ ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ก็ตรัส เรียกมาแล้วก็ตำหนิแล้วก็บัญญัติสิกขาบทโยมก็ ไม่ว่าแล้ว สมัยนี้อาจจะไม่ใช่แบบนั้นนะโยมเกตนะ วันนี้โพสต์ด่าแบบนี้อ่ะพรุ่งนี้หาเรื่องด่าใหม่โพสต์ใหม่ด่าใหม่บางคนเป็นแบบนั้นนะเออ หาเรื่องซวยให้กับตนเองนะอยู่ดีๆไม่ชอบนะ ชอบด่าชาวบ้าน ตื่นเช้ามาก็หาเรื่องด่าแล้วเอ้าด่าแบบนี้ถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามโพสต์โต้ตอบมาโอ้แสดงว่าด่าเข้าที่เข้าทางด่าใหม่ ทุกครั้งที่คิดคำด่าแล้วก็เขียนลงไปโยมชาวนาจิตเกิดขึ้นไม่รู้เท่าไหร่นะจะบอกให้ อกุศลเกิดขึ้นไม่รู้เท่าไหร่นะแต่ไม่รู้ตัวเพราะมันไม่ได้ส่งผลทันทีไม่ใช่พอพอพิมพ์ไปปั๊บพิมพ์คีย์บอร์ดไปปั๊บมือหงิกมือง่อยอันนี้น่าจะเลิกนะแต่มันไม่เป็นแบบนั้นไง มันยังไม่ส่งผลกรรมดีกรรมชั่วเหมือนกันตราบใดที่กรรมดียังไม่ส่งผลคนชั่วเห็นว่ากรรมดีนั้นเป็นกรรมชั่ว ตราบใดที่บาปยังไม่ส่งผลคนชั่วคิดว่าบาปนั้นเป็นกรรมดีมันจะเป็นแบบนี้ แต่พอ มันส่งผลโอ้ยโอดโอยเลยนะบางคนบางท่าน รู้ตัวอีกทีนั้นอยู่ในอบายแล้วเกิดเป็นสัตว์นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเหมือนอย่างพระเทวทัตน่ะ สำนึกได้ก็ตอนใกล้จะสิ้นชีวิตใกล้ที่จะตาย แต่การสำนึกผิดนั้นก็ดีนะเป็นเหตุให้ท่านได้ ยุติไอการทำบาปกรรมต่างๆฉะนั้นเวลาที่มีการนุ่งห่มให้โยมจะว่านุ่งเป็นปริมณฑลนะ ส่วนการนุ่งในปัจจุบันจะต่างไปจากการนุ่งในอดีต คำว่าต่างจากการนุ่งในอดีตคือเรียกชื่อต่างกันไปสมัยพุทธกาลเรียกว่าการนุ่งห่มเป็นปริมณฑล แต่ในสมัยปัจจุบันมีการนุ่งห่มของพระภิกษุของญาติโยมก็ตั้งหากนะอันนี้ก็จะ จดมาจาก เขาเรียกอะไรล่ะที่เขามีคำอธิบายศัพท์นะ พจนานุกรมใช่ไหม พจนานุกรมนะที่ มีราชบัณฑิตท่านเก็บคำแล้วก็รวบรวมไว้ว่าคำนี้ ขยายว่ายังไงมีคำอธิบายว่าอย่างไรนั้นการนุ่งห่มในอดีตเรียกว่าปริมณฑลนั่งให้นุ่งห่มให้เรียบร้อยแต่ในสมัยปัจจุบันมีการนุ่งห่มเรียกว่าลูกบวบ โยมเคยเห็นพระนุ่งห่มแบบม้วนลูกบวบไหม ตอนพระไปบิณฑบาตโยม หรืออยู่ในวัดนั่นแหละที่ท่านจับชายผ้า ชายผ้าเสมอกันแล้วท่านก็ม้วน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 แล้วก็พาดบ่า แล้วก็เหน็บไปที่รักแร้อย่างนี้เรียกว่าม้วนลูกบวบ นะเคยเห็นนะ โยมเกตเคยเห็นนะ และการม้วนลูกบวบโยมม้วนไม่ดีผ้ามันจะย้อย แทนที่ด้านล่าง ชายผ้าด้านล่างจะเป็นปริมณฑลบางทีมันจะย้อยแบบนี้ อย่างนี้ไม่ได้แล้วนะ นุ่งเฉียงเฉียงแบบนี้ไม่ได้ฉะนั้นเวลาที่พระนุ่ง ก็จะต้องดึง ดึงชายผ้าด้านบนขึ้นมาเพื่อที่จะให้ชายผ้าด้านล่างเสมอกัน อาจารย์ศิลนันท์สอนแบบนี้แหละ แต่บางคนบางท่านไม่เข้าใจคงคิดว่าเรื่องมากมั้งบอกว่าไร้สาระ จริงๆแล้วเขากำลังสอนในสิ่งที่เป็นสาระ แต่ ญาติโยมบางคนบางท่านพระภิกษุบางรูปบางท่านเข้าใจว่ากำลังสอนในสิ่งที่ไม่มีสาระเป็นความเข้าใจผิดนะ และก็อีกอย่างหนึ่งเรียกว่าม้วนแบบ ห่มแบบพาดควาย โอ้ชื่อฟังแล้วดู ไม่ค่อยจะ ดีเท่าไหร่นะ โยมเคยได้ยินคำว่า พระนุ่งห่มแบบพาดควายเคยได้ยินไหม ไม่เคยได้ยินเนี่ย พระเถระบางรูปบางท่านเข้าใจว่าแบบที่แต่มาห่มนี่แหละ นี่อย่างนี้แหละมาพาดพาดแบบนี้ เรียกว่าพาดควาย แต่จริงๆแล้วอย่างนี้ไม่ใช่เรียกว่าพาดควาย อย่างนี้ไม่มีชื่อเรียก ยังไม่ถูกบันทึกในพจนานุกรม ยังไม่ได้บันทึกเพราะเวลานุ่งห่มนะจะใส่ใจว่านุ่ง สบงครึ่งแข้ง จีวรเหนือสบงมาสี่นิ้ว พยายามนุ่งให้เป็นปริมณฑล อาจจะไม่ไม่เป็นปริมณฑลบ้างอะไรบ้างในเวลาที่มีการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวแต่ต้องพยายามนุ่งให้เป็นปริมณฑล ถ้าไม่พยายามนุ่งนะมีโทษนะทีนี้ ห่มแบบพาดควายคือห่มยังไง พาดควายกับห่มดองเหมือนกันโยม พยัญชนะต่างกันโยมเคยเห็นพระห่มดองไหม ห่มดองก็คือห่มผ้าเฉียงบ่า ครึ่งแข้งจีวรกับสบงนี่เท่ากันและมีผ้าสังฆติพาดบ่าแล้วก็มีการรัดประคตอกนะ ซึ่งในพจนานุกรมนะคำว่าพาดควายก็คือ เรียกลักษณะการห่มผ้าของพระอย่างหนึ่งคือเอาจีวรจีบเข้าแล้วพาดบ่าแล้วคาดรัดประคตอกเรียกว่าห่มพาดควาย เป็นไงโยมเกิดว่าโยมไปเจอหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะจังหวัดหลวงพ่อทำไมหลวงพ่อห่มแบบพาดควาย คอขาดนะจะบอกให้ เนี่ยอันนั้นเรียกว่าห่มดองไม่เรียกว่าห่มพาดควายแต่จริงๆแล้วห่มพาดควายกับห่มดองเหมือนกัน ห่มดองก็คือเรียกวิธีห่มผ้าของพระภิกษุสามเณรอย่างหนึ่งโดยห่มเฉียงบ่าและมีผ้ามีผ้ารัดอกนะฉะนั้นคำว่าพาดควายกับห่มดองคือวิธีการห่มแบบเดียวกัน นะแต่พระเถระ อาจจะเห็นอาจารย์วรชาติห่มแบบนี้นะเอ๊ะทำไมท่านห่มแบบนี้ล่ะทำไมห่มพาดควาย เกิดอาจารย์วรชาติบอกไม่ใช่ครับหลวงพ่อ ของผมเนี่ยไม่ได้ห่มพาดควายต้องห่มแบบหลวงพ่อครับห่มพาดควายเนี่ยคอขาดอีกเหมือนกันนะฉะนั้น อันนี้ก็นำมาเพื่อที่จะให้เราท่านทั้งหลายได้เข้าใจไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุไม่ว่าจะเป็นสามเณรไม่ว่าจะเป็นญาติโยม ถ้าเราเข้าใจ โดยเฉพาะศัพท์แสงต่างๆนะเราไม่จะไม่ตำหนิกัน ถ้าเห็นพระรูปไหนก็ตามห่มไม่ไม่เหมือนเรานะ แล้วท่านห่มเป็นปริมณฑล สบงครึ่งแข้ง จีวรพ้นจากสบงมาประมาณสี่นิ้วอย่างนี้เนี่ยต้องอนุโมทนากับท่าน แม้จะห่มไม่เหมือนไม่ได้ผ้ารัดอกไม่ได้รัด ไม่ได้รัดอกไม่ได้พาดสังฆติแต่นั่นแหละท่านพยายามนุ่งให้เป็นปริมณฑลซึ่งพระองค์แนะนำให้นุ่งแบบนั้นให้ห่มแบบนั้น อันนี้ก็นำมากล่าวให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟังฝากไปถึงโยมที่บอกว่าพระเนี่ยสอนเรื่องไร้สาระด้วยนะเปลี่ยนสมัยนะเปลี่ยนความรู้สึกสมัยว่าท่านกำลังสอนในสิ่งที่พระองค์ตรัสแสดงไว้ ว่าพระภิกษุควรนุ่งห่มให้เป็นปริมณฑล ท่านกำลังสอนวิธีการนุ่งให้เป็นปริมณฑลซึ่งควรจะอนุโมทนากับท่าน ไม่ควรที่จะไปตำหนิเพราะผู้ที่ตำหนิก็คือผู้ที่ไม่เข้าใจว่าปริมณฑลแปลว่าอย่างไร นั้นในวันนี้ก็นำข้อความเกี่ยวกับเรื่องของการนุ่งห่มมากล่าวให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟังถ้า ท่านใดต้องการที่จะรู้วิธีการนุ่งห่มอย่างไรพระองค์ตรัสไว้อย่างไรฉบับบาลีโยมเล่มสองนี่นะ เล่มที่สองถ้าฉบับมหามงกุฎแปลอยู่เล่มที่สี่ ฉบับมหาจุฬาบาลีก็เล่มที่สองฉบับ ของ มหาเถรสมาคมก็อยู่เล่มที่สองถ้ามีอรรถกถาแยกต่างหาก จะอยู่อรรถกถาจะอยู่เล่มที่สอง ถ้าฉบับมหามงกุฎนะก็อยู่เล่มที่สี่นั่นแหละอยู่ในเล่มเดียวกัน โยมสามารถหาอ่านได้ แต่เรื่องของการนุ่งห่มที่มันมีความผิดแปลกแตกต่างไปดูเล่มที่ห้านะฉบับบาลีเล่มที่ห้า ถ้าฉบับภาษาไทยแปลมหามงกุฎอยู่เล่มที่เจ็ดนะเผื่อบางรูปบางท่านอาจจะคิดว่าเอ๊ะมันมีจริงหรือเปล่าพระรูปนี้มาพูดอะไร เราต้องการนำเสนอในสิ่งที่มันถูกต้องเพื่อที่จะให้ญาติโยมเองและพระภิกษุเองได้เกิดความรู้ความเข้าใจ ศาสนาพุทธมีแต่จะอันตรธานไปหมดไป ถ้าหากว่าเราเข้าใจไม่ถูกต้องและเราก็มา โจมตีว่ากล่าวในสิ่งที่มันถูกต้องก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำลายพระศาสนา ฉะนั้นการได้รับข้อมูลที่ถูกต้องนี่แหละจะเป็นเหตุให้เราเกิดความรู้ความเข้าใจ และนำไปสู่การปฏิบัติที่ถูกต้องต่อไป อันนี้วันนี้ก็ขออนุโมทนา ในกุศลเจตนาของญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน ได้ขนขวายมาเจริญกุศลคุณงามความดีถวายทานแก่พระเจ้าพระสงฆ์ ก็ขอให้บุญกุศลนี้จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยญาติโยมทั้งหลายมีความสุขความเจริญภายใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนา มีความสุขความเจริญในการดำเนินชีวิตจนกว่าจะถึงความพ้นทุกข์บรรลุมรรคผลนิพพานด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ ต่อไปก่อนที่จะรับพรก่อนที่จะอุทิศบุญโยม นิยมจูงใจแจ้งว่าโยมนิมิตชัยโยมจุฑาทิพย์ครอบครัว สนิทพันธ์ก็ปรารภ ฝั่งพระปริตนะ ทำบุญถวายทานฝั่งพระปริตก็นิมนต์พระภิกษุ สามเณร